ครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องแปลกใจนะครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมงานกะฉ่อนดอทคอม อยู่ที่ Wat Arun ราชวรารามนะครับนี่คืองาน พิธีสมโภชเบิกพระเนตรองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณขณะที่เรากำลังเตรียมงานงานยังไม่เริ่มคุณท่านผู้ชมครับแหมบังเอิญเจอคนหล่อๆสวยๆซึ่งบางทีทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอม ไม่ได้รับไม่ได้เชิญมาเลยแต่บังเอิญเจอพอดีก็ต้องทักทายกันหน่อยนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ โอ้ผมจะสอบถามไปได้ครับเนี่ย วันนี้มาทำอะไรครับที่นี่ครับ
วันนี้นะฮะมา ตัดต่อวิดีโอเกี่ยวกับ ประวัติ
ตัดต่อวิดีโอเกี่ยวกับประวัติ Wat Arun
แล้วก็
ต้องถ่ายก่อนไหมคะ ถ่ายก่อนไหมคะถึงจะตัดต่อ
มาถ่ายทำครับมา
ถ่ายทำด้วย
แล้วก็ วันนี้ ไม่ทราบ พวกพี่จัดงานอะไรผมก็เลยอยากทราบว่า
อ๋องานของพวกผมก็คือนี่แหละครับที่อย่างที่เห็นอยู่นี่แหละครับนะสมโภชเบิกพระเนตรองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณเนี่ย9 องค์เนี่ยนะครับ สรุปก็คือมา ถ่ายทำ ไปตัดต่อ
ครับผม
เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปใช้ในการเรียนการสอนค่ะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะคณะวิทยาการจัดการ
อ๋อ อ๋อนี่มาจากมหาวิทยาลัยบ้านสมเด็จ
ราชภัฏค่ะ
ราชภัฏอ๋อครับผมก็อยู่ไม่ไกล
ไม่ไกลค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับอ่ะบังเอิญมาเจอกันก็ถือว่าเป็นวาสนานะครับผม <laughs> ติดตามพวกผมได้นะครับทีมงานกะฉ่อนดอทคอม ที่ www กะฉ่อนดอทคอม Socialcam ก็กะฉ่อนดอทคอม ถ้าไปทาง YouTube ที่ค่ายเพลง กะฉ่อนดอทคอม และ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางครับผมเอาสักหน่อยหนึ่ง www คลิป กะฉ่อนดอทคอม และผมจะติดตามรับชมพวกท่านได้ที่ไหนครับ
ได้เลยค่ะที่ของเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเลยนะคะ
เข้าไปปั๊บเจอหล่อๆให้สวยอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
<laughs> เอาละวันนี้ถือเป็นวาสนาขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ